ช่วงนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า นำเครื่องบินขึ้นฟ้าเพื่อเจาะช่องระบายอากาศ จะระบายอากาศอย่างไรผมก็ปนนท์อาสาฝนหลวง คนที่ใส่เสื้อและขาดนอนนา วันนี้จะอาสาเล่าเรื่องเจาะช่องระบายอากาศให้ฟังครับ กฎทางฟิสิกส์ของเครื่องเย็นได้กล่าวไว้ว่ามวลอากาศร้อนจากภายนอกจะวิ่งเข้าหาระบบปรับอากาศที่เย็นภายในห้องนั่นเอง เมื่อเราเปิดประตูออกมาจะเห็นได้ว่าอากาศร้อนจากภายนอกห้องวิ่งเข้าหาห้องที่มีเครื่องปรับอากาศที่มีอุณหภูมิเย็นกว่า การเจาะช่องอากาศบนฟ้าก็เช่นกันครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนั้นใช้เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าเพื่อตีวงล้อมจากแคบออกกว้างโปรยน้ำแข็งแห้งตกลงมา น้ำแข็งแห้งติดลบเจ็ดสิบแปดองศา อากาศที่อยู่ภายใต้ภาคพื้นดินนั้นไม่ว่าจะเป็นสิบองศาสิบห้าองศา ที่มีอุณหภูมิร้อนกว่าจะวิ่งเข้าหาน้ำแข็งแห้งบนฟ้า ห้าพัน ฟิต เจ็ดพัน ฟิต แปดพัน ฟิต ที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบแปดองศาเย็นใจเยือก นี่คือจุดที่อากาศได้ดึงฝุ่น PM สองจุดห้า ขึ้นไปบนฟ้าและออกจากชั้นผกผันแปรผันผกผันเจาะช่องระบายอากาศขึ้นฟ้านั่นเองครับ หากมีเมฆหรือมีฝนฟ้าโปร่ง หากมีเมฆอยู่ชั้น หนึ่งหมื่น ฟิตก็หมายความว่าชั้นแปรผันผกผัน ศูนย์ถึงสิบ องศาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ฟิต แต่หากลมบนกดจมหมายความว่าอากาศเย็นกดจมภาคพื้นดินนั้นมีอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสิบ องศา ฝุ่น PM สองจุดห้า ก็จะกดลงมาคุกคีกับประชาชน กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนั้นแก้ไขปัญหาโดยการเจาะช่องแปรผันผกผันช่องระบายอากาศดึงฝุ่น PM สองจุดห้า กับน้ำแข็งแห้งร้อนและเย็นดึงขึ้นไปธรรมชาตินั้นนะครับ อากาศจะยกตัวพร้อมฝุ่น PM สองจุดห้า ไปควบแน่นที่ชั้น ศูนย์จุดห้า องศาถึง สิบ องศานั้นคือชั้นที่เกิดเมฆอาจจะเป็นในช่วง ห้าพัน ฟิต หนึ่งหมื่น ฟิต นี่คือเมฆที่เป็นเมฆ stratus cumulus แต่เมื่อใดก็ตามที่เข้าสู่หน้าร้อนเมฆนั้นก็จะยกตัวสูงขึ้นไป สามหมื่น ฟิต สองหมื่นห้าพัน ฟิต นี่ก็ชั้นควบแน่นอยู่ที่จุดเยือกแข็งศูนย์องศาหรือสิบองศาจะเกิดเมฆชั้นบนก็หมายความว่าฝุ่นนั้นจะยกตัวขึ้นไปแต่หน้าหนาวนั้น อากาศจะกดจม ชั้นแปรผันผกผันจะอยู่ภาคพื้นดินหรือชั้นสามร้อยเมตร ฝุ่นนั้นจะคุกคีกับประชาชน การแก้ปัญหาก็มีสองแบบนั้นก็คือโปรยน้ำเกาะฝุ่นลงมา หรือโปรยน้ำแข็งแห้ง เจาะเป็นช่องอากาศดึงฝุ่นขึ้นไป เพราะฉะนั้นผมกอบนนท์อาสาฝนหลวง ไม่ใช่แค่อาสาคนนอนนา ผมทำสิ่งประดิษฐ์ ฝนหลวงนั้นก็คือสิ่งประดิษฐ์จะมีกลไกเทคนิคโครงสร้าง เช่นเดียวกับสิ่งประดิษฐ์ที่เห็นนี่ นี่คือโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า เรามาช่วยกันสืบสานรักษาและต่อยอดครับ อาสาที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ผมไม่มีครูบาอาจารย์ ผมมีญาติพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ ไม่เกี่ยวครูบาอาจารย์ หากหลายๆท่านนั้นหวังสิ่งตอบแทน หวังเงินทองยศสรรเสริญนะครับ ผมแล้วไม่ต้องการอะไร สิ่งเหล่านั้นญาติพี่น้องผมจะเป็นคนร้องขอ ผมไม่ต้องการอะไรหากเขาร้องขอ หรือกีดกันในการนะครับผม พัฒนาบ้านเมือง ช่วยแก้ปัญหาบ้านเมือง ก็ให้เขาป่วยตายไปเถอะ ผมอยู่คนเดียวได้ วันนี้ผมก็พนนท์ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ เอาเงินทองอย่างเดียวเลย อยากได้เงินไม่ปล่อยผมไปเป็นอาสา วันนี้ครับผมอากาศหนาวขึ้นนะครับ จะเกิดเมฆเห็นไหมฮะ ชั้นควบแน่นจะอยู่ที่ สามร้อยเมตร ขึ้นไปนะครับ เมื่อหนาวกว่านี้เมฆก็จะจดกดจมลงมา กดจมลงมาคุกคีกับบ้านเรือนประชาชนเหมือนภาพที่เห็นในขณะนี้ในเมืองขอนแก่นนะครับ เมฆนั้นได้ลงมาจนถึงภาคพื้นดิน ตึกสูงนั้นก็เห็นในยอดตึกที่ไม่มีเมฆ วันนี้ผมกอมนนท์รายงานครับ